เป็นยาง
แมงอันนี้ออกแสดงว่ากำลังเข้าสู่ฤดูร้อนครับพี่น้องครับ ภาพอาจสิมืดมืดแหน่ ก็โกมินก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ช่วงแลงครับช่วงแลง
โอ้
จักจั่นเลไล ทอดจักจั่นเลไลสู่พี่น้องกินเด้อมื้อนี้ครับ
เข้าท่าแท้ บักมิ้นกำลังทอด
เอาตั้งกระทะโกมินตั้งกระทะน้ำมันลงน้ำมันลง
ทอดแล้วก็มาทุบ ชูรส เห็นแล้วบ่นี่ ไฟจั่งใดมามันคือบ่มาบัดนี้คือมาแต่มืดแท้ โอ้ เออ โอ้ยเนาะสงสารอยู่เนาะ เพิ่นว่าคือลูกไผ่เขา ลูกไผ่เขามันวางซั่นล่ะ
จักจั่นเราครับก็เฮ็ดได้หลายเมนูครับ ก็บ่ว่าสิเป็น ก้อยย่าง ลาบ ลาบจักจั่น ก้อยย่างจักจั่น หรือว่าสิเป็น แกงผักหวานใส่จักจั่นก็แซ่บคือกันครับพี่น้องมีหลากหลายเมนู บ่หรือสิคั่วก็ได้แต่มื้อนี้โกมิน มาทอดสู่พี่น้องกินครับพี่น้องเอ้ยรอจักหน่อย หอมไปครับพี่น้อง หอมเด้นี่หอมเด้นี่ ราคาช่วงนี้ครับ ก็ เริ่มฤดูกาล ช่วงออกใหม่ๆจั่งซี้ครับของจักจั่น100ครับ100 บาทเรานี่แหละครับ ก็ได้ประมาณ70 โต ก็ราคาก็ยังสูงอยู่ ตาม ท้องตลาดของเราเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ให้น้ำมันสะเด็ดก่อน ใส่ตองซ้อนไว้นี่ล่ะ รอสักครู่เดี๋ยวปรุงรส ง่ายๆครับปรุงรสสูตรง่ายๆเอาเลย ปรุงรสตามใจชอบครับ ใส่เข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน โคเลงโคเลงโคเลงเข้าไป ซิมคักเลยเด้อซิมคักเลยเด้อเบิดเด้เบิดเด้ ได้ที่แล้ว บ่รีรอครับ จวดลงจานไปเลยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ <laughs> ตอนทอดคือหลายอยู่ โอ้ยซิมเบิดแล้วเด้นี่ <laughs> ซิมจนอิ่มโกมินเอ้ย พร้อมเสิร์ฟครับกับเมนูทอดจักจั่นเลไลครับผมขอบคุณครับ
Okay.